เอามาดูปลาค่ะ ปลาน้ำจืดนะคะ ที่ที่เกาหลีก็มีปลาน้ำจืดนะคะ อันนี้เพื่อนพ่อเอามาเอามาให้นะคะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อกำลังทำ เนี่ย ไม่รู้เขาจะทำเมนูอะไรกินนะคะ เนี่ย เยอะเลย ยังเป็นๆอยู่เลย ปลาขาวค่ะ ปลาขาวบ้านเรานั่นเองเนาะ เวลามีที่เวลาเราไปใส่มองนะคะ <laughs> ใส่มองนะคะ อืม อืมพ่อทำเก่งทำเหมือนกับที่ไทยเลย นะปาดท้องแล้วก็เอาขี้มันออกมา เออ เออ โอ้ มีไข่เต็มเลย ไข่เต็มเลย ไข่เต็มเลย อืม อยากเอาไปตากแห้งน่ะ เยอะเลยค่ะ ซอได้ปลามาแล้ว ซอจะทำอะไรกินดีเนี่ย ต้องนึกเมนูก่อน ทำอะไรดี ปลาน้ำจืดของที่เกาหลีนะคะ นี่ดิ ค่ะ ก็เพื่อนพ่อนะคะ เอาปลาปลาน้ำจืดมาให้นะคะ บ้านซอเรียกว่าปลาขาวนะคะ ปลาขาวนะคะ ปลาน้ำจืดที่ประเทศเกาหลีนะคะ อ่า ที่เขาไปจับมาตามพวกแบบว่าแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เขาไปได้มาเยอะเลยค่ะ เขาก็เอามาทำกินที่ร้านอาหารกันนะคะ แล้วก็แบ่งให้ซอเอามาทำอาหารไทยนะคะ ซอก็นึกไม่ออกนะคะ ว่าจะทำอะไรนะคะ นึกออกอยู่ค่ะ แต่ว่าเครื่องปรุงมันไม่มี <laughs> เครื่องปรุงบางอย่างซอยังไม่มีนะคะ ซอก็เลยโอเค นั้นซอจะทำปลาส้มแล้วกันนะคะ ซอก็เลยโอเค เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ หั่นอย่างเงี้ยค่ะ กรีดเขานะคะ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาเกลือใส่นะคะ นะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไป ซอก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เยอะๆเลย ซอก็เคยทำครั้งแรกนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนตอนซอเป็นเด็กยายซอเขา ซอเคยเห็นยาย ยาย ยายซอทำอะค่ะ มันไม่ได้ทำยากนะคะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปอะ ประมาณนี้แหละ เอาจะเค็มไหมเนี่ย นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียม บดลงไป ค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะ มันต้องมีผงนัวนะคะ มันถึงจะอร่อย โอเค ใส่แค่นี้ ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวซอจะใส่ข้าวลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวซอไม่มีนะคะ แต่เดี๋ยวจะใส่ข้าว ข้าวเจ้าลงไปแทนละกัน แค่นี้ นะคะ เก็บไว้ค่ะ ซอไม่ซอไม่แน่ใจว่ามันกี่วันเปรี้ยว เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวนะคะ ก็ซอก็จะเก็บไว้จนกว่ามันจะเปรี้ยวค่ะ ค่ะ เราค่อยเราค่อยจะเอาออกมาทอดนะคะ เดี๋ยวจะรอดูว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหม กินได้ไหม เสร็จแล้ว ค่ะ ก็หนึ่งอาทิตย์พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาทอดกันนะคะ ว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ <laughs> การทำปลาส้มของซอครั้งแรกนะคะ
거기에 기름을 싹
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกมาทอดกันดู ก็จะใส่น้ำมันลงไปนะ
어, 이거 뭐야, 엄마? 어?
ก็จะมาดูกันนะคะว่าปลาขาว <laughs> ปลาขาวนะคะ ปลาน้ำจืดที่ประเทศเกาหลีนะคะ เอามาทำปลาส้มแล้วนะคะ รสชาติมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวซอจะมากินค่ะ กินซอกินครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย ปลาน้ำจืดที่เกาหลีนะคะ กินครั้งแรกนะคะ แต่ว่าที่ไทยกินบ่อยนะ เดี๋ยวมาดูน้ำมันร้อนหรือยัง อ่า เริ่มร้อนแล้ว เอาปลาลงไปนะคะ เดี๋ยวจะเอาข้างล่างนะคะ
아까 왜 이렇게 이게 없었잖아.
มันทำปลาส้มครั้งแรกนะคะ เราไม่ใช่มืออาชีพ โอ้โห
손에 손에 그래서
ปิดต่อค่ะ อุ้ยแอนเสร็จแล้วค่ะ ปลาส้มซอ เนี่ยค่ะ หมักไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ที่นี่อากาศหนาวนะคะ เลยใช้เวลาหมักนานไปหน่อย มันก็จะเปรี้ยวนิดเดียวนะคะ แต่ซออยากให้มันเปรี้ยวมากกว่านี้ค่ะ ก็เลยเอามะนาวมาใส่ด้วย หน้าตามันยังไงบ้างคะ ไหม้มาเชียว มันไม่ไหม้นะคะ แต่มันก็เกือบไหม้ เพราะว่า ซอกลัวว่ามันจะไม่สุกก็เลยทอดนานๆค่ะ แล้วดูข้างล่างนะคะ ใต้ท้องนะ ใต้ท้อง ใต้ท้องมียัดไส้ข้าวด้วยนะคะ ยัดไส้ข้าวข้างในด้วยนะคะ นี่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 เออมีข้าวอยู่ข้างในด้วย ไงคะ <laughs> ทำปลาส้มครั้งแรกของซอ ใช้ได้อยู่ค่ะ กินได้อยู่ค่ะ ไม่เป็นไร อืม ค่ะ เดี๋ยวซอขอตัวไปกินก่อนนะคะ